เขาไก่สิพ่อเกี่ยวแล้วจ้ะ เฉพาะล่มล่มมากเขาล่มบักคักเลยพุ่นนะ เขากะล่มพ่อเขา พองนกกะกินเขาไปหลายแล้วพี่น้อง หญ้ากับพองหญ้า เขาคือเป็นเขา บ่เสมอกันบ่เลิ่งแท้ เขาหมู่นึงสิล่นแล้วเขาหมู่นึงหัวแต่สิแก่นึง พุ่น เขาเจ้าเกี่ยวเขาแตกบึมๆอยู่พุ่น หน้าเจ้าของ <laughs> เฮ็ดสุดท้ายหมู่ พวกเขาดีดเขา ดีดทั้งเทิงน่ะนกกินเห็นบ่เขาดีดมาหลายแท้ อันนั้นก็เป็นล่าหลุม น้ำให้นี่คือหลายแท้เพราะยายหนงคือจังบ่ได้สูบน้ำ พุ่นน่ะเขาละสิล่มใส่อั่น มื้อวานกับมื้อนี้ลมแห้งมื้อคืนยังลมบักแห้งเลยพี่น้อง เขาละสิล่มจ้าพุ่นน่ะ เขาเลยสิล่มใส่น้ำบ่บ่แม่นเขาหนักห่วงเด้ เขาถือล่ม เป็นหัวเขาปนเขานก หลายจ้าพุ่นน่ะเพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นเขาดีดติ นี่หม้องนี้ เทิง เทิงเป็นบวกเทิงเขางามพุ่นน่ะ ล่มใส่น้ำ เปเป็ดอยู่ นี่ เขาให้นี่ลาน หมู่นี่เหลืองหมู่นั่นเขียวหมู่นั่นเป็นพับพึ่ง เออเบิ่งหม้องนี้บัดที่นี่ เขียวเขียวอยู่ หมู่สิหมู่ขอบสิคูแล้วก็สิคูโอ้ย แต่คิดว่าสิบ่เกินอาทิตย์ดอก พญาหนงมาสูบน้ำใส่ให้ ให้รูปให้โน่นหม่องใดบ่มีน้ำก่อน สูบน้ำใส่เพราะว่าอันต้องมีน้ำรถเกี่ยวจังสิไปได้เนาะจ้ะเพราะว่ามันลมลมแล้วเหนียว ถ้าบ่มีน้ำมันสิเฮ็ดให้เหนียวหนืด นี่ แต่ถ้า ถ้ามีน้ำมันก็สิบ่หนืดน้ำก็สิไปได้ ผ้าหมุนปลาพี่น้องเอ้ย มาเลาะหน้า มาเลาะหน้าถ้า ผู้ใดบ่ถางกันแท้บ่ถางหน้า ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ระวังจักหน่อย หญ้าอันนี้พอปานใบอ้อยเด้ ย่านบันบาดโอ้ย ย่านบาด มือบาดหน้าเฮา ฟังทาง ขวามือ ของอ้อมช้อยพุ่นเด้จังเป็นหน้าเฮา แต่ว่าเว้าเรื่องคู่คันแท้น่ะมันก็แม่นคู่คันแท้เฮาอยู่ดอก <laughs> พ่อใหญ่หนงตัดหญ้าหม้องนี้หญ้าโป่งใหม่งามงาม ไปเบิ่งกอไผ่จ้ะกอไผ่ที่ปลูก อันหญ้าคุ้มก็เลยไปลกหญ้าออกให้ว่างั้น กำลังงาม จักน้ำสิท่วมเพิ่นบ่ดอก บัดนี้ก็สิเฮาก็สิไปนาพู้นล่ะนาบ้านไผ่ไปสางเขา เดี๋ยวเอาสัมภาระก่อน